บ้านกลาง เออ อามาอามาจอสิบัตรทาเพิ่นเฮ็ดยังว่าแล้วไง อาระมัดระวังด้วยท่านผู้ปกครอง นายกแบกว่าเอามันยังไงเนี่ยว่าสั่น ได้จัดให้เลย ท่านกับเก๋อินตาดวงดาว มาเนี่ยม้วนๆกับอาจารย์นักดนตรีและน้องนางหางเครื่องจัดโดยนายกแบงค์จัดให้นะครับ ค่อยๆทยอยลงนะครับค่อยๆทยอยลง ที่มันจะปล่อยโคมไฟก็ดูเรื่องของทิศทางลม ตอนวันที่ห้าพฤศจิกายนครับแข่งเรือ ร้อยครับ เดือนนาต้นเดือน คนจัดงานเขาก็ไปปลายเดือนเขายังไปลงทะเบียน อาจารย์ตั้ม ตั้มตั้งแต่เพิ่งเล่าเนี่ย อาจารย์ตุ๊ก นะครับหมอลำสวย แดนเซอร์สวย วัดอัมพวานมาครับบัตรท่าเพื่อจิตปิดไทยต่อจากบัตรท่าแล้วจะเป็นเรื่องของเทศบาล เรือเรือไฟ วัด อัมพวันนี่ครับ ช่างตู้ลูกศิษย์ เดือนนา ก่อนแข่งเรือจัดมวยดีพวก ไหลเรือไฟ ไหลเรือไฟ เพราะฉะนั้นนะครับแต่ถ้าท่านอยากจะจุดจุดได้ครับ จุดได้เล่นได้แต่ขอให้เริ่มมีลมเริ่มหยังแล้ว ลมอวยลมหนาวเลยได้เลย ช่างตุ๊ก ในช่างตุ๊ก ครบ เรือไฟในน้ำ จะเห็นเป็นรูป อันนี้ว่าธรรมดาที่รถแห่นี่อามาต้อนรับท่าน ล่องพิสารกับล่องปิยพงศ์ ล่อ ปลัดไม่สองคนเป็นจ้างรถแห่มาได้ คอนเสิร์ตคาราบาววันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน เราจะไปถวายวัดทุ่งนะครับเพื่อที่จะจัดสร้างพระคาราบาวเต็มวงนะครับน้าแอดมาเต็มวงนะครับ น้าแอดบัตรหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ อ่าเรือไฟเทศบาลไปแล้ว เดี๋ยวนี้ทุกคนถามเมืองเพื่อไฟบรรทาด้วยเดี๋ยวนี้บรรทารถ สวยก็สวย เดี๋ยวมันนะครับ เอา แพตตี้ไม่ได้นะครับแพตตี้พรสวรรค์ มาเป็นตั้มเราเคยเห็นคันเนี่ย เทศบาลให้ไปสองพันแล้วเห็นหมดหมื่นสอง ให้ให้ไปสองพันเห็นหมดหมื่นสอง คุณแล้วเล่าของแท้อีหลีไปตั้ม